สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ยูกิไหทองคำที่น่ารักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาอัปเดตคิวงานของน้องยูกิเหมือนเดิมค่ะ วันนี้น้องยูกิก็จะมีงานร้องเพลงที่โรงเหล้าแสงจันทร์ศรีนครินทร์จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับเรื่องเวลาที่จะขึ้นเวทีก็ดึกๆหน่อยนะคะ ก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มอะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับก็ลองติดตามดูนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับแถวศรีนครินทร์หรือละแวกใกล้เคียงปริมณฑลสะดวกเดินทางมาก็มาร่วมสนุกร่วมแจมกันได้นะคะ มาให้กำลังใจอีหล่าน้อยของเรา เดือนนี้น้องก็ยังรับงานต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลย อย่างงานเมื่อคืนนะคะ สนุกมากหน้าเวที แดนกระจายเลย สุดยอดจริงๆนะคะ น้องแค่อายุ สิบห้า สิบหก มาได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา เยี่ยมมากๆเลย แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับมาให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการไปให้กำลังใจถึงหน้าเวทีหรือแรงใจหน้าจอ น้องมีกำลังใจมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปให้กำลังใจน้องนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดข่าวสาร สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ